ใช่ ฉันเห็นนะ นายดูมีพลังมากกว่ามนุษย์ทั่วไป นายคิดว่านายจะเอาชนะเธอได้ไหม ในโลกนี้ เธอ ในโลกแห่งนี้ เธอคือใครกันแน่ งั้นฉันขอพิสูจน์หน่อยว่า นายแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวผมขอสปอยเล็กน้อยนะผมในเนื้อเรื่องนี้ คาคารินกับอีฮาดูก้ามีพลังใกล้เคียงกันนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกันนะครับ โอเคมาพูดถึงการต่อสู้กันก่อนนะครับผม ระยะประชิดแล้วก็จับล็อกทุ่มไปดิคาคาริน โอ้ยโดนจับล็อก ไอตัวคาคารินในตัวนี้จะเป็นเหมือนพีชนะครับผมแต่ว่าวิชาจะออกแนวคล้ายๆกับ องค์เมลจินะครับผม จะใช้เหมือนยันนะฮะ ยันอัญเชิญยันตัวแทนอะไรเงี้ย อัญเชิญไม่ได้อ้อนี่ลดเยอะนะเว้ย capture ไม่โดนโอ้ยโดนมันจับได้เนี่ยผมเนี่ย จะเป็นยันอย่างเงี้ยผมคล้ายกับ ศาสตร์ขององค์เมลจิ ซัมมอนบอลโอ้ย ไอ้บ้านี่ชอบหายตัวไปหายตัวมา นี่ capture เนซ่า The Magic Spear นี่มังกรพยองเดชฝ่ามือพิชิตมังกร เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปได้ไงอ่ะ อย่าเพิ่งกังวลไปเธอไม่เป็นไรหรอกเธอมีพลังมากนะฉันเดาว่านั่นต้องเป็นเพราะความรักแน่ๆยังไงก็ขอให้นายโชคดีนะ ความรักมันคืออะไรงั้นเหรอ หมายถึงพลังของฉันหรือเปล่า ไอ้อ้าวมึงมาอ่านคิดถึงแม่นมชมพูเหรอฮะ